ลูกเราเข้าข่ายออทิสติกเทียมหรือไม่นะคะ ออทิสติกคือความผิดปกติของสมองค่ะ ซึ่งจะทำให้เด็กอะบกพร่องทางด้านการสื่อสารแล้วก็การเข้าสังคม เด็กๆ มักจะมาด้วยอาการพูดช้า ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้ ส่วนออทิสติกเทียมนั้นไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของสมองนะคะ แต่เกิดจากการเลี้ยงดูค่ะ หากลูกๆบ้านไหนนะคะ มีอาการดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือไม่สบตาของคนที่คุยด้วยนะคะ สองก็คือไม่สนใจบุคคลรอบข้าง สามก็คือติดจอมากๆเลย แล้วก็พูดภาษาการ์ตูนพูดเองสื่อสารไม่เข้าใจค่ะ หรือ สี่ นะคะ มีอาการร้องไห้งอแงอาละวาดไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่สมกับวัยนั่นเองค่ะ ซึ่งภาวะออทิสติกเทียมนะคะ จะแสดงออกให้เห็นได้ชัดในระยะ สอง ขวบปีแรกค่ะ ออทิสติกเทียมสามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถช่วยได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คือ หนึ่ง งดจอก่อนนะคะ อันดับที่สอง คือคุณพ่อคุณแม่คอยเล่นกับลูก ส่งเสริมให้เล่นของเล่นตามวัย เสริมพัฒนาการเขานะคะ อันดับที่สาม ก็คือ คอยพาเขาไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้การเข้าสังคม แล้วก็ปรับตัวการใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ ซึ่งการปรับตัวดังกล่าวนะคะ จะช่วยให้เด็กที่เป็นออทิสติกเทียมนั้นหายเป็นปกติได้ค่ะ
เรื่องเด็ก ๆ ถามหมอคู่คิดดีกว่า